ให้แนะนำว่าชื่อชูรสสลาวนอกมากับอาจารย์แว่นมาจากวังน้ำเขียวจ้า
อาเมน
ถูกไหมจ้าอาจารย์ ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ไปเยี่ยมที่วังน้ำเขียววันอาทิตย์ครั้งแรกที่ลงที่บ้านอาจารย์อ่อนเนาะ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตน่ะ20 ปีที่รู้จักพระเยซูก็บอกอาจารย์หลายท่านว่า เจ็บที่ท้องมีอาจารย์แชทก็เคยอธิษฐานให้หลายอาจารย์ก็เคยอธิษฐานให้ แต่เราก็รู้ว่าเราเจ็บมานานเราคิดว่าเรานั่งเย็บผ้า แต่เราไม่รู้ว่าเราฝังรากขมขื่น เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่อาจารย์อธิษฐานให้คืนวันนั้นแล้วมันหลุดหมดเลย
อาเมน
ร่วงหายหมดเลย
ว้าว
ท้องที่จุกแน่นอาจารย์รู้ได้ไงว่าหนูเจ็บหนูเจ็บมาเป็น20 ปีแล้ว
โอ้ไม่รู้
หนูรู้จักพระเยซูมา 20 ปีแล้ว
พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน
หลายคนก็อธิษฐานให้แต่หนูไม่เคยหลุดร่วงสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ โล่งหมดเลยแล้วสิ่งนึงอาจารย์ว่าทิ้งไปอย่าเก็บไว้รากขมขื่นนะ การให้อภัยแบบว่าไม่ต้องหาข้อแม้น่ะมันอยู่ในชีวิตของหนูมันเป็นพื้นฐานที่แบบได้มาใหม่แล้วเป็นสิ่งที่คงจะถาวรขอบคุณพระเจ้าวันนั้นมากจนถึงวันนี้ แล้วอาจารย์บอกว่า เราต้องประกาศความจริงอย่างเปิดเผยเมื่อเราอยู่ในไฟของหมอวรุณเราไม่ต้องไปอ้อมแอมอ้อมแอมกับใครหรอก
ได้
หนูเล่าไม่หมดหรอกไฟของพระเจ้ามากมายหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังจูนชีวิตเข้ามาถึงจะไม่ได้ตามมากระชั้นชิดอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ตามกันเนาะแต่ณปัจจุบันเครือญาติกำลังตื่นเต้นเครือญาติน้องๆที่บ้านเครือญาติสามีที่บ้านตอนนี้ก็ส่งน้องชายไปให้เราอุปการะละ แล้วสามีบอกว่าน้องชายน่ะโอ้ป่วยทำงานไม่ไหวหรอกแต่เรารู้ว่าดูแลเขาสักนิดเมื่อวานหนูเอาไปส่งที่หน้างานเจ้านายพอใจมีการซื้อแมคโครต่องานระยะยาวให้น้องชายคนละเรื่องกับสามีสามีนะโอ้โห
อาเมน อาเมนโอ้ขอบคุณพระเจ้า
งง แล้วหนูบอกว่า ทุกคนที่เชื่อมติดกับหนูเรื่องพระเยซูมี 2-3 คนที่อยู่ภายใต้ที่กำลังประกาศใหม่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันกว่าอาจารย์จะมาถึง ขออนุญาตบอกความจริงเลยนะว่าเปิดหมอวรุณฟังกันเลยจ้ะ
อาเม
โรคภัยไข้เจ็บของคุณจะหายในขณะที่รออาจารย์
นขอบคุณพระเจ้า อาเมน
เพราะหนูก็เป็นเช่นนั้นเพราะหนูฟังมาตั้งนานแล้วแต่หนูก็ไม่เข้าใจความหมายเพราะว่าเราก็ติดอยู่กับความหวังเราก็คิดว่าเรามีผู้นำก็ฟังมาเรื่อยๆแต่ในขณะที่เรายอมให้ไฟของพระเจ้ามาชำระ
อาเมน อาเมน
หนูไปฟังอีก โอ้ยหนูขอบคุณพระเจ้าการฟังครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งที่ฟังขณะที่หนูฟังหนูถูกขับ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 หนูเปิดฟังจนหลับคาตาถูกขับถูกขับแล้วหนูเข้าใจทุกถ้อยคำที่อาจารย์พูด
อาเมน
ละเอียดมากขอบคุณพระเจ้าเอาสั้นๆนะ เยอะมากเล่าไม่หมด
แม่น